สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปฉีดหน้าด้วยปลาแซลมอนกันค่ะ ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมลิงค์ค่ะ โรงพยาบาลก็ตั้งอยู่ในย่านกังนัมของประเทศเกาหลีใต้เลยนะคะ แล้วก็ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ามากๆเลยค่ะ โอ้โห ขึ้นมาแล้วนะคะ บอกเลยว่าโรงพยาบาลมีความสวยหรูมินิมอลมากๆนะคะ มีความ p r i v a t ไม่พลุกพล่านนะคะ แล้วก็มีบริการล็อกเกอร์เก็บของและโซนล้างหน้าเพื่อเตรียมผิวค่ะ มาค่ะ เราก็มาร่างเครื่องสำอางเตรียมพร้อมสำหรับการฉีดผิวด้วยปลาแซลมอนกันค่ะ หลังจากนั้นคุณพยาบาลก็จะมาลงยาชาเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ ส่วนนี้ก็จะรอประมาณ 20 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็จะประคบความเย็นเพื่อลดอาการอักเสบก่อนฉีดผิวค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณหมอเจ้าของโรงพยาบาลก็มาดูแลเคสการฉีดผิวของปินิกด้วยตัวเองเลยค่ะสำหรับ PDRN นี้นะคะ ก็จะเป็นสารสกัดจากปลาแซลมอนที่จะช่วยลดรอยแผลเป็นจากสิวกระชับรูขุมขนและผิวฉ่ำ glow แบบสาวเกาหลีค่ะ เมื่อฉีดผิวเสร็จนะคะ ผิวก็จะมีขึ้นเป็นตุ่มๆ มีรอยแดงแล้วก็รอยช้ำค่ะ ใครอยากรู้ว่าอีก1สัปดาห์จะเป็นยังไงรอติดตามกันนะคะ